หมอผ่านไปนะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งอาชีพค่ะ นั่นก็คือครูนั่นเองนะคะ
ว้าค่ะ
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะคะ ทางมูลนิธิโยนกค่ะ เขาก็ได้ร่วมกับมูลนิธิอเมริกันไทยในสหรัฐอเมริกานะคะทำการคัดเลือกบุคลากรที่เป็นครู
ค่ะ ค่ะ
สอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพื่อมาสอนเด็กไทย
ค่ะ โอ้ดีจังเลยค่ะ
โครงการนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ไปติดตามได้กับพี่เพนยานิสาสิริมูลกุลค่ะ
ซาร่า มิเรียม ไมเออร์ ครูในโครงการครูภาษาอังกฤษเพื่อโรงเรียนไทย กำลังถ่ายทอดความรู้ด้านภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษา ให้น้องๆนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลแพร่ ได้เข้าใจถึงหลักการใช้ภาษาอังกฤษในแบบเจ้าของภาษาอย่างถูกต้อง โดยที่น้องๆต่างสนใจร่วมกิจกรรมตลอดการเรียนการสอนอย่างที่เห็นค่ะคุณครูสอนภาษาอังกฤษนี้ค่ะ เป็นคุณครูอาสาสมัครในโครงการคุณครูสอนภาษาอังกฤษเพื่อโรงเรียนไทย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโยนก และมูลนิธิอเมริกันไทยในสหรัฐอเมริกา โดยคุณครูก็จะนำเทคนิคการสอนที่สนุกสนาน รวมถึงนำกิจกรรมมาสอดแทรกกับภาษาอังกฤษ ทำให้นักเรียนมีความสนใจและมีความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ
Um, my main goal teaching the students is to make classes very, very fun and very engaging. I think that because they're starting English very early, um, they'll learn to not be scared of speaking English. And my goal is to make it so that these students are not afraid to speak English and they see English as a fun activity.
เช่นเดียวกับแอนเดรียโจเซฟ ชัสลิม และซาร่า อลิซาเบธ บิลเบล ครูในโครงการครูภาษาอังกฤษเพื่อโรงเรียนไทย มูลนิธิโยนกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำการเรียนการสอนอยู่ที่โรงเรียนมงคลวิทยาจังหวัดลำพูน ที่ใช้เทคนิคการสอนโดยนำกิจกรรมมาสอดแทรกกับการใช้ภาษา ทำให้น้องๆสนุกสนานและกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ของใคร Yeah, ของฉันของตัวเอง right? I will Oh yeah, definitely. It's great because um, after school, we always stay here to interact with all the children, to play with them and whatever. And it's mostly the younger children that are a lot more willing to, they're a lot more willing to engage with us. And um, so we're already quite familiar with a lot of the younger children. Um, and teaching them, they're already very comfortable with us, so they're willing to speak more than a lot of our older children. So it's definitely a joy teaching them.
เทคนิคการสอนที่เข้าใจง่ายและสนุกสนาน ช่วยกระตุ้นให้น้องๆกระตือรือร้นในการเรียน และสามารถพัฒนาทักษะและเพิ่มความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษให้กับน้องๆมากขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าใช้ใช้ภาษาได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนค่ะ
แล้วเราเคยเอาสิ่งที่อาจารย์สอนไปใช้จริงไหม
เคยค่ะ
ใช้ยังไงบ้าง
คือค่ะเคยไปทัศนศึกษาที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ช่วยนักท่องเที่ยวย้ายคอนโดค่ะ
คือที่เรียนมาอย่างเงี้ยก็เขาก็สอนให้เราเข้าใจง่าย คือใช้แบบเป็นเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่ทฤษฎีอะไรประมาณนี้เขาสอนให้เรากล้าพูดแล้วก็คุยได้
เด็กๆนักเรียนที่นี่นะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างอย่างด้านหลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างเช่นด้านภาษาการสื่อสารนะคะเด็กๆเด็กๆจากที่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ ก็เข้าหาอาจารย์แล้วก็กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ
โครงการครูภาษาอังกฤษเพื่อโรงเรียนไทยมูลนิธิโยนกได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิอเมริกันไทยในสหรัฐอเมริกา คัดเลือกครูภาษาอังกฤษที่มีคุณภาพ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
โลกไร้พรมแดนนี่สำคัญนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาเอกของของโลกจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นภาษาที่สองของหลายๆที่ในโลกนี้ อันแรกคือต้องสนใจนะและและเห็นว่าภาษาอังกฤษนั้นมีความสำคัญ อันที่สองแล้วก็ต้องพยายามมีความกล้า ไม่มีใครที่จะเก่ง กล้าและพยายาม ไม่มีใครที่จะเก่งทันทีทันใด เห็นฝรั่งที่ไหนเห็นอาจารย์ต้องเข้าไปหานักท่องเที่ยวมาต้องไปเลย ไปแนะนำตัวเองสั้นๆ พูดง่ายๆเขาก็ดีใจเขาก็จะเอ็นดูเรา แล้วเขาจะพูดจากับเราด้วยอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยจะเป็นเทคนิคที่ดี
สำหรับบุคคลที่ได้รับคัดเลือกในโครงการครูภาษาอังกฤษเพื่อโรงเรียนไทยมูลนิธิโยนก มีภารกิจในการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษเต็มเวลา หนึ่ง ปีการศึกษา ปัจจุบันมีโรงเรียนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมโครงการแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนค่ะ ชัยวัฒน์แซ่บ่างถ่ายภาพ ยานิสาสิริมูลกุล TNN24 รายงาน
นะนะคะก็ต้องบอกว่าอิจฉาน้องๆเหมือนกันนะคะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับกับเจ้าของภาษาเลยนะคะการที่น้องๆมีโอกาสได้ใกล้ชิดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าน้องๆเขาจะคุ้นเคยแล้วก็จะไม่กลัวไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่ปกติบางที